เอา
พ่อหรอ
เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการเทเขาเรียกอะไรรางประตูเลื่อนเนาะ
อืม
รางประตูเลื่อน อันนี้เราใช้เหล็กอะไรเนี่ย ฉาก
เด็กชาย
2x2 เหรอ อะไรเนี่ย
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เราก็วาง ให้ดูคร่าวๆนะครับ เทเลยปะ เท <laughs> ผมก็เก็บไปเรื่อยๆแหละ อันนี้ช่างเขาเทไปได้เกินครึ่งแล้วนะครับ วิธีการเทก่อนที่เขาจะเทช่างเขาก็จะวางเหล็กเส้นนะครับ หาระดับ ให้ตัวฉากตัวนี้ให้มันได้ระดับแนวตรงนะครับ อย่าให้มันเป๋นะฮะ แล้วเทช่างเขาก็เทแบบ เทท่วมเลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะค่อยๆเทนะครับนี่เทท่วมมิดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนการแต่งให้มันเป็นร่อง
โอ้ย ตักกับทางสีวะ
ขั้นตอนต่อไปนะฮะ
บ่มีไวดิ บ่ใช้ไวบ่ได้เด้นี่
คุณน่ะ
ใช้ไวเดือ
วาย
รถบ่สั่นก็ไม่กินน้ำมันเอาหน่อยบ่ได้ดอก
น้ำมันแพงโหน้ำมันแพงพร้อมกับมือนี่
เรียน เรียนไกลบ่ได้
ไม่แพงเท่าไหร่แล้วกับนั้น อันด้านขวามือนี่คือจะเป็นพื้นถนนของทางเข้าบ้านนะครับ คือมันจะ ต่ำกว่าที่เขาวางไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ให้น้ำมันเวลาถ้าน้ำมันมาคือน้ำมันจะไหลเข้าไปในตัวบ้านครับเขาก็เลยตั้ง ระดับประตูให้มันสูงขึ้นนะครับ เพื่อกันไม่ให้น้ำมันไหลเข้านะฮะ
แถวบ้านผมก็เรียกหลังเต่าครับ
โค้งๆขึ้นนะครับ เป็นหลังเต่าแต่ว่า ไม่สูงเกินนะครับ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวมันจะติดท้องรถเก๋งอะไรประมาณนี้ ก็อย่าให้มันสูงเกินนะฮะ
ชาวบ้านผมเขาเอิ้นเตาเงา
ฝั่งด้านในก็ ความหนาเข้าไปก็แล้วแต่ จะให้มันกว้างเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเทพื้นในตัวบ้านเป็นทางเข้าไปนะฮะ เราผสมปูนเท่าไหร่เนี่ยป๋า ลูกหนึ่งใช้ทราย2 รถเนาะ2 รถแดงๆนู่นครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ นู่น2 รถเข็น2 รถเข็นแต่ไม่เต็มดีนะครับ ปูน1 ลูกนะฮะ แล้วก็หินก็2 รถเข็นเนาะ อย่างละ2 2
น้ำ
ถ้ามันเหลือนี่ทำไงป๋าปูนเหลือนี่
ถ้ามันเหลือก็ทิ้งอย่างเดียวครับ
ทิ้ง <laughs> อันนี้ล้อกันเล่นเฉยๆครับ แต่ มันจะเหลือนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเสร็จแล้วนะฮะ
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือ
นี่ฮะ
ไม่ยังอะไรทาย
ช่างเขาก็เทมา ท่วมจนท่วม ตัวเหล็กฉากตัวนี้เลยฮะ
เอาหัวหน้านั่นซ้ำเตียงไปเห็นบ่หัวหน้า เดี๋ยวเราก็เป็นผู้เตียงทำครับ
บ่ บ่เปลี่ยน
เดี๋ยวกำนันต้องปาดใช่ไหม
ปาดไม่เป็น
หัวหน้าเราก็ใจโตนะครับ มีแต่คำเบ้านะครับ
นั่งเบิ่งแล้วเนาะ
หลังเบิ่งเลย
เฮ้ย ให้นั่งเบิ่งนี้เห็นว่าก็ได้ ไปตาก
โดนๆมาทีนึงเนาะ
เออไปตากแดดหัว ค้อนวูวูวูอยู่ไหม
ใส่มาครั้งหนึ่งก็ลงทางกัน
อืม
ผมนี่ต้องเปิดทีวีให้
เก้า อ่า
ผมเคยมาไหมเหรอ ไม่ครับไม่เคยไปเลย
ขนาดมาสองเที่ยวแถวยังเดือยอยู่
ใครอยู่ว่าเลยก่อยขี่รถกันข่อยบ้านจนเห็นแล้วสิเข้าทางนี้เข้าบ่ได้เนาะมาเหยียบเบิ่งว่าเข้าบ่ได้ว่ะ
สองเที่ยว
ซอยตัว คือโค้งพุ่นละว่ะไปเข้าซอยนั้นพอดี ถึงขี่ไปว่าบ่ฮอดถนนใหญ่เอามันมาฮอดถนนใหญ่แต่มือกันนี่
ไม่รู้พ่อทุกคน
หลงทางเลยว่ะนี่
เออ ตอนแรกว่าจะเหลือเนาะมันจะไม่พอเนี่ยเนาะ
โอ้ย ไม่พอหรอก
หรือพอพอดีแหละ
พอดีแหละครับ
อืม
ไม่พอก็ต้องพอเนาะ
ป๋าคำนวณไว้แล้วเนาะ
เพราะว่า
ว่า
พูดอ่ะ
ไม่แล้ว
<laughs> หรือมีแกล้งกันอีก
โอ้ ย เปื้อนเลยว่ะ
พอแล้วมีแต่ประสบการณ์สูงทั้งนั้น
อืม
บางทีประสบการณ์ก็ช่วยอะไรช่างไม่ได้เลยครับ
เออ
บอกเขาในประสบการณ์ก็ยังไม่ได้หรอก
เป๊ะเป๊ะไม่มีขาด
แต่อยากได้ช่างปีต้องช่างที่เขาฝึกทำใหม่ๆนั้นเขาจะปีมาก
อืม
อืม
ถ้าเป็นพวกเก่าๆนี่ก็คือประสบการณ์สูงเลย
<laughs>
เขาไม่ตาย ช่างประสบการณ์สูงรู้มาก
อืม
พอดีดีว่ะ
มีแต่รักไกลว่ะ
เออพอดีดีว่ะ
นี่ นู่นอ่ะเท่ทั้งนี้
อันนี้เราใส่ไอ้นี่ไหมที่ว่าเหล็กเส้น ตรงสันมันได้ใส่ไหม
ใส่ที่หลังอะไร
ใส่ทีหลัง
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ไม่ใส่ก็ได้
อ๋อ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็เยอะ
แต่ ถ้าจะให้ลื่นเร็วแล้วก็ถ้าจะให้มันลื่นดีๆก็
เดี๋ยวแห้งเราก็จะสั่นอย่างนี้ไงจะเป็นสั่นอย่างนี้
อ๋อ
นี่เราแต่งให้มันเป็นสันเราก็เอาเลยไง
นี่
อืม
ประหยัดไม่ต้องใส่เหล็กก็ได้
อืม ถ้าเป็นใส่เหล็กก็เหล็กอะไรเหล็กสามเนาะ
มันจะมีเหล็กของมันเลยแหละ
เหล็กของมันเลยเหล็กรางของมันน่ะ
อ๋อ
เหล็ก
เดี๋ยว
เหล็กกลม
รางของมันเลย
เหล็กกลม
เหล็กกลม
ตู้ใส่ส่วนคุณเนี่ยนะ
แต่แล้วแต่ถ้ามันไม่ยาวเกินบางคุณ ก็เหล็กสามธรรมดาก็ได้แต่ตัวเอาตัวที่เขาไม่พับ
อืม
เอาตัวยาว
อ๋อ
โอ้ยมืดพอดี
แต่ถ้าเหล็กของมันเลยมันจะยาวแค่6 เมตรไง
มาแม่มาแม่ พูดอะ
อืม
มัน6เมตรเท่าเหล็กไง
จะเอา 6 เมตรเท่ากับเหล็กฉากตัวนี้
โอ้พอดีดีว่ะ
นี่
ครับ
โอ้โห ผสมปูนได้เป๊ะๆเลย
โอ้ย
ทีมงาน คำนวณได้แม่นยำมาก ไม่ขาดไม่เกินตอนแรกว่าจะเหลือนี่ไม่เหลือ เกือบจะไม่พอด้วย <laughs> เกือบ
ว่าเราสั่งปูนแดงมาได้ปูนดำเลย
เออ
อืม
นี่แหละปัญหามัน
ปัญหาตรงนี้แหละนี่
นี่เราก็ติดใจไปเลย
ใช่ไหมกำนัน
โอ้ย
สั่งปูนแดงแต่ปูนมันดำเลย
สั่งปูนแดงได้ปูนดำนะ
อืม
ไม่เข้าใจเขาใคร
แล้วสั่งปูนเขียวก็เป็นปูนดำอีกนี่นะ
ต้อง
นี่ใส่
ใครรู้ก็กรุณาแนะนำมาจากร้านปูนด้วยนะ
อืม ทำไมสั่งแล้วได้ไม่ตรงที่เราสั่งเนาะ
ได้ไม่ตรง
ใส่ ไม่ต้องปก โอ้พอดีเลยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยแน่นอนนะ
เป๊ะๆเลย
ไม่รู้กัดเขียวเลยแล้ว
เอาเหมือนได้บ้านี่ ใส่เกียง ใส่สามเหลี่ยมเจ้าเกียง
โอ้ยเก่งกำนั้น
ใบโพใส่เกียงใบโพให้ป้าไง
อืม
นั่งเฉยอยู่หันละ
อันนี้ก็
นี่อ่ะ
คุณเลีย
นี่ ตัวดีๆเก่งใจอ่ะ
อันนี้ อืม
ถ่ายรูปช่างซิ่งจากเมืองบนนี่มาจากเมืองบน
เป็นการ20 ปี
แต่คงจะกลับบ้านไม่ถูกแล้วเพราะมานานแล้ว
เออ มานานแล้ว
กลับบ้านเจ้าของไม่ได้แล้ว
ไม่รู้จะไปขึ้นรถตรงไหนเนาะ
กลับไม่ได้ครับเพราะไม่มีใครกลับมาอีก
อยู่จนไม่มีค่ารถกลับบ้านเนาะ
ถ้ากลับได้แต่ไม่มีค่ารถกลับ
ต้องรอแม่ดูดข้าวก่อน
อืม
แม่นบอกที่ได้ไปไหน เดี๋ยวเนาะ โอเค
ช่าง นี่ช่างประสบการณ์จริงเป็นอย่างนี้เลยเนาะเพชร
อืม
ธรรมดา
ใช่เลย
ถ้าเป็นพวกผู้รับเหมาร้อยทั้งร้อยช่างก็มีอยู่หนึ่งคน
อืม
ตรงนั้นมีแต่กรรมกรแล้วก็เด็กฝึก
<laughs>
ไม่จริงเลย แต่หน้างานจริงเลยถ้าผู้รับเหมาเนี่ยหาช่าง สักคนหนึ่งยังจะไม่มีเลย
พ่อบ่ได้หัวหน้า
อืม
เทไปเลย
พ่อบ่ได้
พอดีเลยปะ
อ๋อพ่อเนาะแต่งหน้าแต่งใจ
อุ้ยโอ้ย
น่ะ
เอาเลยหัวหน้า มักมองได้เงียบได้บ่เนี่ย
เจ๊ไปไหน
เดี๋ยวบ่ได้
หลับผม
จ้าพอไป
นี่เลยพอบางเลย
อันนี้เราก็ต้องรอจน มัน
มันมา
รอ 5
มัน
สักนิด
โมงแล้วเราค่อยกลับ
หมาดๆใช่ไหม
ตันได้พอเหมือนปูนฉาบเลย
อ๋อ
เราแต่งแล้วก็แต่งร่อง โล
ตรงท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเนี่ยฮะสันของเหล็กฉากฮะที่เป็นนูนๆขึ้นมา เดี๋ยวช่างเขาจะทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวก็จะมัด ทำให้มันเป็น ร่องสวยๆปั่นให้มันสวยๆเดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยๆฮะ กินเลยเหรอปะ
กินได้
นี่
แล้วก็มาถึงขั้นตอน ที่ช่างเขา กรีด
โซ่
เซาะร่องของเหล็กฉากนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเป็น
ถามมาพี่
ร่องของล้อรางเลื่อนนะครับล้อประตูเลื่อน
เราเนี่ย
แซะออกมาแบบ ตอนแรกมันก็ดูไม่สวยนะครับเพราะว่า ต้องแซะออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวช่างเขาก็จะแต่งทีหลังนะครับ
มันจะเป็นที่สวยเหรอ
มันจะติดตรงหินมันเนาะ เราใส่หินเยอะใส่หินเยอะมันก็เลยจะติดพวก ก้อนหินที่เราใส่นะมันจะเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะ
เก็บที่หินไหมปะ ตักออกไปข้างบน ใช้เกียงอยู่
เบิ่งเดียว
โอ้มาเอาเหียงใส่อยู่ไหน ใส่ ใส่อยู่ไหน
นี่ผมว่าเดี๋ยวไป
โอ้โห
นี่เดี๋ยว
ตรงที่มันไม่เรียบนะครับแล้วก็ ตรงไหนหินมันจะเยอะแล้วก็ ปั่นปั่นนิดนึงครับ ไม่ต้องไปปั่นมากนะครับ
เอาเล็กมา
เล็กนี่คูเลยนะ
นี่เทคนิค มันอยู่ตรงนี้ครับ <laughs>
ใช่ไหม
ได้ได้บ่
เราไม่ได้เรียนทุกโมงนะ ไม่ต้องตีกันนะ
อันนี้เป็นเหล็ก12นะครับ เราก็มาวาง แนบข้าง วางทีละข้างก็ได้นะครับไม่ต้องวางทั้งสองนะฮะวางทีละข้างแล้วเราก็ปั่นเนื้อปูนให้มันเข้าไป ให้มันแน่นในร่องของเหล็กนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวช่างเขาก็จะดึงเหล็กออกมันก็จะสวยนะครับนี่เป็นเทคนิค
ปลาใส่ทั้งนี้ไหม
เล็กๆน้อย
แต่นี่ครับโรยใครเหยียบนี่ผมไม่พอใจ
ๆลอย
ปลาแล้วแกะออกเลย
ฮะ
นั่นน่ะเห็นบ่เนี่ย
เอาเตะมาใส่นี่บ้านนี่
หาแค่ผมหน่อย
เออแกะใส่เออ นี่ฟังนี่ก่อนเนี่ย
ไม่ต้องมือสั่นนะปะ อันนี้ผมอยากนำเสนอมากเลย ดูที่ช่าง อันนี้แว่นครับ หาไม่ได้แล้ว
ได้เวลาแล้วเนาะ นี่ครับเข้าภาษาเฉยๆเนาะ หาคิดให้มันถึกเล็กไหมไม่เห็นเล็กสามเดียวมันบ่นั่นโอ้ยไม่เห็นว่าเออนั่น
นั่นแหละครับสวยแล้วสวยแล้วสวยงาม
โอ้ยจาน นี่แหละจังหวะประสบการณ์โซยังบ่ได้ย้อนจังซี่ล่ะ แม่นแล้วครับจานถูกต้องวาง
วาบแล้วก็
เออ
พอเออนั่นแล้วก็ปันเฮ็ดปูนให้มันเสมอเอาก้อนหินออกก้อนหินออก
วางเลยเข้าไปปุ๊บ
จะได้มีหินออก นั่นแหละ แม่นแล้วนี่แหละ หนุ่มอุบลคนหน้ามน
หลังจากปั่นแล้วนี่เราต้องกวาดด้วยไหม
หวาน
ใช้ไม้กวาดกวาดนิดหน่อยนะครับ พอให้มันเป็นรอยๆ
กี่หมื่นอีกแล้ว
พูดนะ
ให้ดูใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
เรียบร้อย
เพื่อแต่ว่าเด็ก16เอา โอ้เด็ก 12
โอ้ยต้นมันก็เลิกกินแล้ว
ทีละนิดนึงจะเสร็จแล้วปะใกล้ๆเวลาเลิกของเราด้วย
เราต้องรีบเลย
อืม
ทำสวย แค่นั้นเอง
เหมือนคลิป เขาบอกกันเนาะถ้างานเหมาแล้วก็ปั๊บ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  เสร็จ <laughs> งานรายวันเราก็ปั่นเล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ
กลับบ้านเด้อคุณนะ ผมโม่นอนอยู่บ่
ที่พูดเอาไว้นี่ก่อนบ่
ขูด
ตักเอาเลยบ่
ขูดเลยปะ เดี๋ยวจะได้ปั่นง่าย
รอยในพอดีเลย
อืม
เปียก
แต่ไม่เป็นไรโอเคอยู่
ตรงนี้ต้องไปกับเรา
อืม
สวยแล้ว
อย่าป้า
บอกถ้าช่างเป็นช่างที่ไม่ใช่มืออาชีพจริงๆฮะอย่าทำนะครับ
อืม
ช่างมืออาชีพจริงๆ
อย่าหาทำ
อืม
ถ้าเป็นช่างสมัครเล่นนี่อย่าไปจับเลย มือจะสั่น
อันนี้ อันนี้มีแต่มืออาชีพอะ เราเอาตัวเตียงมาตั้งหลายตัวไม่ใช่เหรอ
เพียงปั่นมีอยู่ ที่เอามาอยู่สองตัว แต่ของป๋าตัวนี้อย่าไปจับนะของป๋านะ ต้องจับเด็ดขาด
เชียงไม่ได้เอาเอาตัวนี้
อย่าแตะต้อง
ปลาเล็ก12ขีดออกไปพี่ใส่เล็ก12อีกตัวหนึง
กี่ได้บ่ ที่ไกลถึงมัน
แล้วก็ปั้นข้างนอกก่อนค่อยมาปั้นข้างในทีหลังก็ได้เดี๋ยวป๋าเอาตัวนั้นแล้วออกมาเนาะ
อืม ถูกต้องเลยปะ
เอาเล็กตัวเดียวนะ
ทีละข้าง
บ่ได้มันต้องสอนกัน
มันยังเปื่อยอยู่
ฝั่งนี้มันยังนิ่มอยู่ตรงนี้
ที่ไกลแท้ เสียทางนู้นน่ะถูกแล้ว
ไม่ตรงนี้ยังนิ่มอยู่
มันยังนิ่มอยู่
เอาตรงนู้นทางนู้นต้องทางนู้นก่อน
บ่ขูด มา
เอาเหล็กนั่นนะมาใส่ฟังสี่ก่อนหัวหน้าปั้นแล้วนั่นก็พอแล้ว
เพราะอันนี้เททีหลัง
ตัวนั้นก็งามแล้ว ดีกว่านี้เขายิ่งสวยก็ยิ่งเหมาเพลงเนาะถ้าทำงานไม่สวยก็อย่างนี้แหละก็บอกเขาด้วยนะ
อืม
ความสวยมันก็คู่กับความเพลงเนาะเห็นไหมคนสวยก็ต้องใช้สำอางอะไรบ้างเยอะแยะ
อืม ใช่เออเหมือนกันกับผู้หญิงกันเนาะ
เออเหมือนกันกับคนนั่นแหละมาทำสวยอยากได้แต่ถูกๆเลยสวยๆมันไม่มีหรอก
อืม อืม เนื้อปูนมันก็เหมือนกับผู้หญิงแหละ
เออ
<laughs> ใช่ไหมป๋า <laughs> ถูกใจป๋ามากเลยแบบนี้
ใช่
ถูกๆสวยๆ
คือเป็นสีครับ
อืม
ทนๆเนี่ยมันก็หายากอยู่ปะ
ทุบลงไปเลย
เออ ทำไมที่ช่างเขาคิดแพงเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งก็หลายขั้นตอน
อืม
ถ้าแบบประหยัดช่างเขาก็ทำให้ได้แล้ว
อืม
ส่วนมากก็มาบ่นว่าไม่สวย
ถูกต้องเลย
เออ
เริ่มเนียนแล้วครับช่างกระปาดเริ่มจะได้ที่แล้วฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กของฝั่งนี้นะครับเหล็กสองที่เราวางแล้วก็ไปใส่ อีกด้านหนึ่งแล้วก็ไปปั่นอีกด้านหนึ่งครับไปปาดอีกด้านหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยพอ
บ่ได้เอาลง
อืม
เดี๋ยวปะเดี๋ยวกำนันเหยียบออกมา
ยืนมาใหม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวกำนันเหยียบออกมาอีกทีนึง
เดี๋ยวกำนันให้ใหญ่เด้อบาดเนี่ย
ไงแล้ว ทำตูนข้างหนึ่งก็พอแห้งแล้ว
อันนี้กำนัน
แบบแกได้บ่แบบ
แกะบ่ายไง เดี๋ยวก็แตกไปแล้ว30 วันไปแล้ว
อืม
เห็นบอกว่าทำคอนกรีตไม่เห็นหรอ คอนกรีตข้างถนน30 มื้อแต่งรถแต่งเลนได้
งั้นเอาตัวกันมาใส่นะ เอาไป
เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดเลย เออเอาไปจุดเลย
พอแล้วป้างามแล้ว
อืม
สวยแล้วพอแล้ว
เนี่ย
เออเออ
เอ้าอู้สาวเหล็กขึ้นรถแล้วเอาลงมาอีก
ลงมาไม่ใส่
ใส่ยังเอาทางนี้ออกไปใส่ทางฝุ่นกันแล้วตัว
มันตกเทือ
จะเอาออกทีเดียวอ่ะ
ออกทีเดียวมันก็แตกเป็นรอยอีกเหมือนเดิมเลย
ปันคืนมาเลย
หืม
เออถูกต้องเออถูกต้อง
สั้นแล้ว
อ๋อเออทำงานงามแล้วป้า
ที่สุดเลย เออ
นี่ถ้าไม่ใช่มืออาชีพก็จะเป็นอย่างนี้แหละเออธรรมดาป้าเนาะ
อืม
เออแม่นแหละมันจังสี่แล้ว
เออ
แม่นถูกต้องแล้วถ้าเราทำเองก็จะได้ประมาณนี้
อืม
เออเพราะเราทำไม่เป็นไง
มัน
มัน
ทุก
ก็ได้
ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้เนาะมันเป็นอืม
เออทุกอย่างคือการเรียนรู้
เริ่มเลี้ยวอยู่เนาะ
อืม
นี่ละ
เอาได้อยู่
ง่ายเลยผสมเปียกหมดแล้ว
อืม
อย่าใส่น้ำอย่าใส่น้ำมาเสียมันนะ
เออ เนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดทั้งคุณเดี๋ยว
มันยังไม่ตึงเลย
เดี๋ยวตรงนี้ค่อยจัดการเอง
แต่งหน้าให้ลวกหน้าให้ก่อนเนาะ
เออเรื่องงานให้ก่อน โอ้ยรถเป็น เขาได้สบายเดี๋ยวนี้
อืมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเนาะ
อืม
เฮ้ยรถเจ้านายก็ผุๆพังๆแล้วเป็นยังไง เปิดประตูก็รุดหมดแล้ว
ระวังนะมันหลุดนะมัน
ว้า
เออพอชี้มัน
โอ้ยว่าเนี่ย
รถเจ้านายทำนั้นรถลูกน้องที่ทำได้เนาะ
อืม
อืม
รถว่างๆดีกว่าอยู่
เน้นที่ป๋าไหนสั่งมืออาชีพมาป๋าเนาะ
อืม
อืม
อันนี้เมื่อกี้ว่าจะแกะฝั่งนี้แล้วไปใส่ฝั่งนู้นนะครับเหล็กแต่พอดีว่าช่างเขาเอา เหล็กเศษๆมาใส่อีกฝั่งหนึ่งเลยพอดีแล้วเดี๋ยวก็จะแกะทีเดียวพร้อมกัน
โอ้มันมาก่อน
เดี๋ยวพอมันหมาดๆช่างเขาก็จะแกะนะครับ
เดี๋ยวจะมีหัวหน้ามาแกอีกคนหนึ่งครับ
อืมเดี๋ยวจะมี กำนัน
กำนันไม่พอกำนันเสียอีก
โอ้ยเยอะจ้ะ นี่น้อง เออ นี่นายก็ต้อง โยจินเชื่อมหน่อย
เกียงเกียง เกียง
อะไร
เตรียมเลยผูก
เกียง
เสียในข้างนั้น
เคยเด็กตรงเลยเอาปะ
ฮะ
ไหน
นู่นตัวนู่นโรยโตมันขูดไว้ตกให้เห็นเล็กไปเลยก็ต้องเขาด้านมาเขาต้องสกัดเลยต้องแยกเลย
แยกเนาะแยกตัดสกัดเด้อ
แยกใหญ่ใส่ไฟยาวอีก คนไหนอยากไปใส่แบบไปพูดเด้ไว้ใส่แบบคนนั้นพอแล้วเมื่อกี้นะตัวเสือก
อืม
เออนี่หัวเสานี่ กายเสาไปหน่อยหนึ่ง
เดียวเลยบ่
ตีออกเลยแล้ว
ตอนนี้ช่างเขาก็ เริ่มแต่ง
มันยกใส่บ่ได้หรอก
เมื่อกี้เอาฝั่งทางนี้ออกแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเอาฝั่งนู้นออกแล้วจะถ่าย จะได้เห็นนะครับ อันนี้พอดีว่าลากไปให้มันชนกับอีก ฝั่งหนึ่งนะครับลากเหล็ก12ไป ก็เลยไม่ได้ถ่ายลืมหยิบโทรศัพท์ นี่พอเราดึงออกไปแล้วก็มาแต่งแบบนี้นะครับ ให้มันเนียน
ฮะ
ต้องใช้ไอ้นี่ไหมใช้ฟองน้ำไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องกวาดอะไร
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราก็กวาดเหมือนเดิม
ไม่ต้องเนาะ
ก็เจ๊ยังเป็นจังซี่ปะ
เดี๋ยวเจียท่านสมัย เจียจากว่าเยอรมันคนนี้น่ะ
บาย
โอ้บ่ล่ะ
ออก
มาจับนี่ปะ ขามาไหม
ข้ามมาได้ข้ามคลองมาได้
ถามได้บ่
รถเก่งจะบอกไปสิ
อันนี้เดี๋ยวดูนะครับ
เอาเจ้ามาหลังเนาะ
เราก็งัดงัดแงะ ดึงให้มันออกมา
มือเสาตีออกแล้วก็แล้วเขาซื้อมาให้ใหม่แล้วก็แล้ว
แบบ
เอาปลาดิ
ได้กี่ตัว
ปลาสามตัว
ตาม
เสร็จแล้วเราก็ ใช้เกรียงฉาบเนี่ยนะครับ
ไม่ขาด
แต่ง
ขาดโลอยู่เก้าขีดขึ้นเด้อปลาสามตัว
เอาพอได้บ่
ออกไหม นั่น
เขาสับ
เข้าเลย
ง่ายครับ
ไอ้เหล็กรางล้อที่มันเปื้อนอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ออกมันกี่เหล็ก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็หลุดออกแห้ง
เดี๋ยวมันแห้งมันก็หลุดออกหมดเลย
ถ้าบางคนอยากจะให้มันสวยก็เช็ดออกเนาะ
ฟองน้ำเช็ด
ฟองน้ำเช็ดเนาะ
แรง แต่นี่ปูนมันไม่แห้งดี
เอาพวกมือละลีด
เนาะ
นู่น
เนาะ
ไปเฮ็ดแม่งหรือเปล่า
กำนันทำให้น้อยเนี่ยเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ย
นั่นดิ นั่นนั่น
เฮ้ย
ตามอารมณ์
คืออยู่กับนั่น
อีแดงเอาแต่อีแดงเขาเด้ออีเขียวก็ต้องเอา
อีเขียวอยู่บ่
บ่ต้องเอา
บ่สำนัก
ไปนะ รอบไหม
นี่เอาเล็กไปใส่นี่
บ่ใส่รถคุณกำนันเดี๋ยวคุณเอาเรื่องนี้นี่ลูกตัวนี่
นี่ นี่ นี่ดู
ดูช่างมืออาชีพนี่มาแล้วแม่นละ
อันนี้มืออาชีพ มาแล้ว
มืออาชีพมาแล้วครับ
เออใส่สางอยู่กี่
เออ
ใส่สร้างยัง
ไว้
รีดกินเลย
อันนั้นเหล็กก็เอาเหล็กออกก่อนนั่นเหล็กนี่เหล็กอยู่
<laughs> เห็นเล็ก
ให้เอาใจเลยดิ
โอ้เรื่อง
ใส่ไหนเอาเหล็กออกไหม
เออเฮ้ยมืออาชีพมาก็ไม่บอกแล้วครับ
เอาออกเออน่ะ
อืม
นี่
อุ้ย
โอ้ยบ่ว่าจังได๋เนาะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เฮ้ยอยู่
อันนี้มัน
อันนี้เหลืออันหนึ่ง
เปียกเออมันเทะเกิน
มันเป็นที่เปียกครับ
มันเต็งเออแค่นั้นพอแล้ว
อันนี้สวย
ไปสีเขียวเข็นไปพูด
เก็บเบาๆยังว่าจะไปอยู่
ถึงสั้นบอกว่านะ
รอดรถเลี่ยนไปเลี่ยนมามันก็ไปดีเลยนะ คือจุดนั้นมันหยัง
จังบ้าเหรอ
แตกหมดเลย โอ้โห
ที่ผมว่าบอก
กุญแจเก่า
ไม่ต้องเล็กกว่านี่
เหล็ก
เล็กๆผมใส่
ไรใส่
ผมใส่ไว้เองแหละ
เพื่อน ถ่ายรูปเพื่อนไหนเนี่ย
นี่ครับช่างประสบการณ์เยอะแต่บางครั้งประสบการณ์ก็ช่วยอะไรช่างไม่ได้
บ่เห็นของคนไหนเลย
เห็นแล้วก็ยอมมันมาเห็นได้
ทางนู้นเททีหลังไง
กำนันก็พอแล้วกำนันเออน่ะ
มีได้ไหม
ได้แล้วเพราะมันบ่ติดนั่นก็พอแล้ว เออนะ
จิ๊บไม่เอาแล้ว ไม่ถึง
แม่นแล้วกำนันถึงต้องแล้วนี่ละเออนี่ละโอ้ย
เฮ็ดเป็นก็บ่มาเฮ็ดดอก
น้ำบอก
น้ำบอก คือเอาขังแล้วรถ
โอ้เดี๋ยวน้ำมันจะขังใช่ไหม เราจะปาดร่องตรงขอบกำแพงนิดนึงเซาะร่อง
น้ำมันอยู่บ่ขังอยู่ในร่องบ่กำนัน
นี่ครับนี่ครับเหมือนกับท่านผู้ชมถามมาเลยเราถามมาแล้วว่าน้ำจะไม่ขังในร่องบ่
เออ
นี่ครับ ช่างเขาทำให้ดูแล้วนั่น เซาะบางๆครับปาดลงบางๆตรงขอบผนังนะฮะ ทุกอย่างมีทางออกใช่ไหมป๋า
เออ
เออ
อย่าให้มันอันเกินมันจะแตก
โอ้มันนี่เกิด
สวยมากไอ้เนี่ยตัวนั้นเลย
สวยมากๆสวยมากๆ
ที่ดูไว้เลย
ลุงทำสวยมากๆ
มาเราเข็นแล้ว
ไม่เป็นไร ตอนนี้เขาก็เก็บรถดำรถ เดี๋ยวนี้ที่นี่เราก็
จะปาดใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้กวาดมากวาดอีกแป๊บหนึ่ง
งามเลย
เอ้า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ อันนี้พอดีว่า
ไม่กวาดไม่มี
เป็น เขาเรียกว่าอะไร ความเอา แก้ไขเฉพาะหน้าเนาะ คือมันใช้ได้หมดนะครับช่างเขาพอดีเราทีมงานเราลืมเอาไม้กวาดมานะครับอันนี้ก็คือพอดีว่ามีแปรงทาสีอยู่พอดี ก็ใช้ได้เหมือนกัน เมื่อกี้จะใช้ตัวนี้เนาะไหน
หาซะเลย
เมื่อกี้เราจะใช้ตัว
หัวหน้าเขาไม่ชอบไม่ถูกใจเขา
นี่ครับแปรงถูพื้นตัวนี้มันก็ใช้ได้นะครับเนี่ยผมเราขูดให้ดู มันก็โอเคนะครับแต่ว่า
เนียนไหมเข้าตา
ช่างบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแปรง เก็บรายละเอียดเอง มันก็เนียนสวยนะครับ ตามร่องก็พอดีก็ใช้ได้เหมือนกัน
มันไม่หยาบมันเห็นรอยแตกเร็วไง
ถ้าเป็นไม้กวาดมันแตก
แบบที่เนียนครับ
อันนี้พรุ่งนี้เราก็มาแกะแบบได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็คือแกะแบบแล้วก็
แกะไม่ได้วันนี้
ต้องรอเดือนหนึ่งครับ
รถก็
90 วัน
วิ่งได้เลย <laughs> บางคนก็ยังไม่เอารถวิ่งเนาะกลัวมันแตกก็เอาไว้ก่อนสัก 3-4 วันแล้วก็คอยรถวิ่งก็ได้ฮะ
อันนี้พรุ่งนี้รถ10 ล้อเหยียบได้ก็มาแกะแบบได้แล้ว
เหรอ
ฝรั่งบางคนเขาบอก90 วันค่อยแกะ
90 อันนี้เกินไปนะอันนี้ท่านผู้ชมอย่าไปเอาตามเยี่ยงอย่างนะครับ90 วันนี้ <laughs> เราไม่ได้สร้างทางด่วนนะครับ <laughs> ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อีก
90 วันอะไร
ประเดี๋ยวเดียวก็เรียบร้อยนะฮะ
330 วัน
ก็
แกะแบบได้
ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับว่างานปูนต้องใช้เวลานะครับ จะชั่วโมง2 ชั่วโมงเสร็จนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องรอปูนเซ็ตตัวต้องรออะไรหลายอย่างนะฮะต้องใช้เวลานะครับถ้างานอย่างอื่นก็อาจจะรวดเร็ว ก็ จบไปแล้วเนาะป๋าเนาะฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เป็นไอเดียแล้วก็เทคนิคการวางรางเหล็ก ล้อ ประตูเลื่อนนะครับประตูหน้าบ้านประตู รีโมทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะใส่ล้อเลื่อนนะครับ
เดี๋ยวมันเนี่ย
เทคนิคการวางเหล็กฉากนะครับแล้วก็เทปูนทับนะฮะ
แต่ปัญหาเว้น ตัวนี้ มันควรมันเข้าตาได้
ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว
เอ้ยบดีบดีเลย
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ
แต่มันกันแสงได้เฉย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และ
เฮ้ยออก